สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่าย 3 โมงท่านผู้ชม บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนคือเก่า ตกพอปล่อยๆ ขึ้นจากดำนาแล้วก็ขึ้นมากินข้าวอยู่เถียงฝั่งนั่น ก็เลยลงมาฝั่งนี่ มื้อนี้ก็มืดฝนเบิดมื้อ ได้ข่าวว่าเขาเจ้าเอากุ้งมาส่ง มื้อเช้าบ่มีว่าสิไป เพราะว่าฝนตก อุตส่าห์ตื่นตั้งแต่เช้าๆ
มันมาไปอยู่ยังวะ
จ้า กัดพาเอาน้ำยังมาเท
โอ้ย จักเจ้าหื้อขึ้นมายังแม่ มันขี้ดินในพื้นสาดกะย่ามัน
พากันทำอะไรคุณยายจ๋า
นั่งเผากุ้ง มาเบิ่ง เผา เผาเมื่อลา เผาเมื่อลา
นี่ไง
อีบอนว่ะ
กุ้งนะเพิ่นน่ะเมือแล้ว
เออ
อุ้ย ยังเป็นๆ เลยนะ ไต่งอมๆ อยู่เนี่ย
ตะกี้มันแห้งเต้นอยู่ชั่ว
นี่
ตะกี้เต้นทั่ว
เราเอามาแต่เหิงแล้ว
สั่นเนาะ เฮ้ย กระตุกวันนี้
2 ชั่วโมงแล้วจ้ะ
มาช้าเด้ เอาทงยางน้อยให้มานะ
ตะกี้ใส่เต้นจะจะ
แค่กุ้ง
ตายเลยนะ
ใช่ เอาโลด
กุ้งนะจ๊ะ กุ้ง กุ้งแม่น้ำโขงพี่น้อง
งามมันใหญ่ๆ
คือบ่ใส่ตุ๊กใหญ่แต่สิถึกเนาะ
เอาอีหยัง เอาเป็นอาหารเหยื่อมันนะ เอาหยังเฮ็ด
อาหาร
เออ อาหารปลาบ่ มื้อเช้าบ่มีว่าสิไปแล้ว ตื่นตั้งแต่บ่ทันแจ้ง
คือบ่ไป
ออกจากเฮือนมาฝนตกจากจากแฮงมาแฮงมา
อีวันว่าเขาตกบ่ไปมันสิไปแล้ว
แล้วก็นั่งถ่า เฮ้ย รอช่วยแล้วเพราะมันบ่มี
ข้อยก็เลย โอ๊ย บ่ไปดอก ก็ส่งข้อความเสียงไปก็บ่เห็นอ่าน
อ่านอยู่
บอกว่าบ่ไปเด้อ ฝนตก
เห็นอยู่
แล้วก็เลยไปอันยามเนาะ
เออ เห็นแล้วจังว่าไปยาม
อ่านอยู่
มื้อเดียวบ่เหรอ
ได้จักกิโล อันนี้เราแบ่งขายเด้
ขายแล้ว
เราขายอยู่บ้านก็โลนึง โล 200
แล้วก็มานี่ก็
ขายโล 200 บ่
แล้วก็มาขายแม่เฒ่าท่านนี่เด้ แม่เฒ่า
อันนี้บ่ได้พอครึ่งโลเด้พี่น้องเนี่ย
เออ บ่แล้วๆ
โลนึงน่ะบักหลาย
ครึ่งโลตัวนี้คือสิแม่นคันหอด
มันในกุ้งมีตัวใหญ่ๆ งามๆ เอาไปขั่วแซ่บได้พี่ใหญ่ แต่ว่าข้อยขั่วแล้วข้อยตัด ตัดก้าม ตัดหนวดออก ตัดแหลมๆ ตัดออกเบิด
แล้วสิลาบกินยังว่ามื้อแลง
พะยาเฒ่านี่
สิลาบ
เพิ่นอยากแต่แซ่แต่ได้เพิ่น
สับสับสับบ่ สับแล้วมาตำบ่
มันก็แกะออกแล้วก็เฮาก็คัด
หลายคู่หลายคนบอกว่าเอาไปทำกุ้งทอด ชุบแป้งทอด
เขาเจ้าเฮ็ดอันกุ้งน้ำปลานะ ผักหอมห่อนะ คือตาแซ่บได้
แต่ว่าบ่มีเอาไปขั่วมื้อนั้นน่ะเนาะ บ่มีตัดออกเบิดนี่
จะอยากอยู่ละเทา
ก้ามมันนี่ก็ตัดออก
โอ้ย ไปเอาโลด
หนวดแหลมๆก็ตัดออก แล้วเอาไปขั่วเหลือแต่โตมันน่ะก็แซ่บ
ก้ามมันก็
ก้ามมันใหญ่แท้เนาะ
เป็นมีชิ้นก้ามมัน
เออ
ปานกะปู
เป็นแต่สะออนกุ้ง เดี๋ยวจักมื้อ แล้วไปใส่ซุมื้อบ่
เราบ่ได้สองมื้อแล้วจังยาม
ยามเทื่อหนึ่ง
อ้าโธ่ มันบ่ออก
นี่ก็วันเสาร์พุ่นแล้วเนาะ
มันบ่ออกแล้ว
ออกได้บ่ มันอยู่
ยาก ลางเทื่อกัน
ก็ซ้ำคัง
เดี๋ยว ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องสิพาไปยามเนาะ
สองมื้อ
เราขี่เรือออกไปยามเด้
แล้วนะ เพราะมันเข้า
ยามก็เท เท เทใส่อัน เราใส่ตุ่มขวดน้ำ ขวดน้ำเปล่าอะ
เขาถอกที่ถุงแยงมัน
ก็ยั่วๆเลยเนาะ
ตาย
มื้อนี้ยังสดๆนะจ๊ะ กุ้งเป็นๆ
ใส่ถุงแยง อัน นี่ กุ้งเขา
มื้อนางวันไปเอาน่ะ
ตุ้มเขาเฮ็ดถุงแยงนะ แต่สิสบายเขา
ยังบ่ไข่เนาะ
มันยังบ่ทันได้ไข่
บ่มีกุ้งไข่เนาะ
ว่าแขเพิ่นเขาอันเขารอบแล้วซะ เออ นั่นน่ะ
ดูท่านผู้ชม กุ้งสดๆนะ อันหัวเขียวๆนี่คือไข่เด้
มันบ่ขาวบ่
ไข่อยู่ในหัวมัน ไข่บ่ เออ ไข่อยู่ในหัวมันนั่น
โอ้ย สั่งว่า โอ้ย มันก็มาอยู่ในเรา
นี่ เอา มันบ่ทันได้อันนั้น
นี่
นั่นแหละ มันก็เริ่มทยอยมา อันเจ้าก็เฒ่าซื่อๆเนาะ โอ้ย ไข่มันอยู่ในหัวมันนี่ บ่แล้วแล้วมันก็ออกมาอยู่ในท้องมัน
อันเขาเจ้าไปปล่อย
เออ เขียวๆในไข่มันอยู่ในหัวมันนั่น
โอ้ย เหยื่อมัน
มันก็อ่อนคือกุ้งเพาะ อันกุ้งพายหาได้คันหาเอาไปปล่อยนะ
เออ
น้ำบ้านเขาจะเอาไปปล่อยหลาย
เออ อันนี้คือบ่ปล่อยเพิ่น
ไข่นะ ไปปล่อยไป
อิหยังได้ฮอดเทา
เออ เทา
สิลาบเทาบ่ โพดโพ
ไปเอาเทา
อันนี้บ่แม่นเทาแม่น้ำโขงนะพี่น้อง เทาอยู่ใน
เทาหนอง
อยู่ในผายแล้วเนาะ
เทาไหม
บ่ได้มียามีหยมบ่เฮ้ย
ยาอิหยัง
อย่ามาจ่าฉีดยาฉีด
นาบ่ได้เฮ็ดนาจักเทื่อ ผาย
จกเป็นผายใหญ่
ผายใหญ่
แล้วโทรให้ลงไปเอา ก็บ่มีไผลงไปเอา เพราะเขาลงไปดำนาเบิด ฝนตกทางก็เปียกเปื้อน
ฝนแฮงบ่ทางน่ะ เออ บ่มีติ
ตกแต่หัวแลงแล้วก็แลง
วานนี่เด้
เอาวาน
ทางปากช่องมันก็เอาไปได้
ฝนตกแฮง บ่แฮงแต่เช้า
หา บ่แฮงปานใดคืน เช้าคืน
มันมาแฮง
แฮงอีหลีไอ้หลองนี่
ตั้งอยากมา เฮามีแฮงแล้วเฮาอยากไป เฮาว่าเฮาสิไป มาแล้ว
ไปๆ เมือ ขอบใจหลายๆ เดี๋ยววันอาทิตย์สิพาไปย่างตลาด ลาวมาส่งกุ้งพี่น้อง มื้อเช้าบ่าวหมีว่าสิลงไป บ่ ลาว ข้อยบ่ลง ลาวเลยมาส่งกุ้ง
โอ้ ระวังขิดนะ บ่สนุกใส่ส่งมาปะ
เดี๋ยวอาทิตย์จะไปสู่ลาวไปตลาด
ไปทางนี้เด้อ ตรงไปบ้านโชคตังกูลเลย
บ้านลาวติดแม่น้ำโขงเนาะ ยายพวนพาไปเอาปลาซุปีซุปีแหละ แต่ว่าตกมาปีนี้ปลาก็บ่ขึ้น <laughs> บ่ได้ไปเอาฮอดปลา
เนาะ มันบ่ขึ้นหรือมันเบิด
เอาคุณยายจะตัดทรงไหนคุณยาย
ทรงหัวหลอดหัวลอก
เว้ากับเจ้านะแม่
ให้ไผตัดก็บ่ตัด ยากเยี่ยมลาย
โอ้ย ก็สบายจ้า ลูกสาวก็เป็นช่างไปเนาะแม่ เปิดร้านเสริมสวยมาเท่าใดปีผู้จับบิดไปโลดหัวอยู่เฒ่า
เปิดร้านมาเท่าใดปีก็เจ๊งไปตั้งโดนแล้ว
ก็เราก็ให้เราใส่บริการแน่ สบายดี ไปหาหลอดถุง
อันแล้วเคินว่าอัปปีซาลอน
ของแท้ อีแม่เฒ่าเราก็ติดใจใส่บริการดู
แม่ มีแต่เจ้าได้ที่ใช้บริการอันเจ้านี่นั่น เจ้าอื่นเขาบ่ได้อย่าใช้บริการแล้ว
บ่าวอ้อยพ่อต้องทำ จะสร้างตัดสิเป็นเบิด บ่ให้ตัด
ผมลาวยาว เราอยากตัด
มันบ่คักคือยำมาลา
ตัดอยู่ไสก็บ่คืออัปปีซาลอน <laughs> สมัยแต่กี้น่ะคุณยายลาวผมยาวเด้ แล้วเราก็มาตัดสั้นช่วงที่ลาวป่วยเนาะ ลาวป่วยเป็นอัมพาต แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสั้นเลย เท่าซุมื้อนี่ แต่กี้ลาวก็ผมยาว ลาวก็สิมัดเกล้าไว้ บ่เคยผมสั้น
มันตัดเลยยาวบ่ได้ มันมา
แต่ลาวก็บ่เคยย้อมผมเด้ ก็หงอกไปเกินครึ่งแล้ว คุณยายทวดน่ะก็อายุเกือบ 100 ปี
ผมลาวบ่ได้หงอกเบิดเลย
แต่ผมก็บ่ค่อยหงอก
ผมลาวแหละ
เว้าง่ายๆ คือตระกูลอันคุณยายเนี่ย อายุยืนสู่คน แต่ละคนก็เกือบ 100 แตะ 100 เนาะ คือคุณยายทวดนี่ก็ ที่ลาวเสียบ่แม่นลาวเป็นโรคหยังเด้ เป็นโรคชรา เมื่อยบ่กินข้าวแล้วก็ไปเลย ไปแบบบ่ฮู้เมื่อ ตัดผมแต่ว่าห่มผ้ายาง คุณยายอันนี้ก็หั้นก็ออกมาจากสวน มื้อนี้อันไปหาสับหญ้าดอกกระเจียวแล้วแล้วสองมื้อ เข้าสวนอ้อยต่อ มืดฝน ดำ เพราะว่ากล้ามันยังอยู่ กล้าเก่า
มันจะเบิดอยู่จ้ะ
ดำนาก็บ่ค่อยมีน้ำดอก ผงแน่ ขี้ตมแน่ มืดฝนแต่ว่าฝนบ่ตก ตกก็พอปล่อยๆ
ถ้ามันตกตื่นก็ เห็นว่าผมบ่หลายมันบาง
บ่มีอันกรรไกรสับเนาะ กรรไกรสับผมนะ เออ ปีนี้มะกอกอยู่ตรงนี้เป็นหลายหน่วยอยู่เด้ มะกอกอยู่หน้าเถียงยายรุ่นเนี่ย เนี่ย มันสิสุกช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว มะกอก ใส่ลาบ สวนผักยายลุน หมากแตงลาวกำลังเป็นหมาก หมากแตง หมากถั่ว ผักกาดลาวก็หว่าน ถั่วดินก็ปลูก ลาวขายเนาะ ที่ลาวปลูกลาวขายหลายรอบแล้วอยู่ในอันนั้น กำลังเป็นหมากน้อย แตงกวา ผักบุ้งลาวก็งามงาม ดินมันบ่งาม เพราะมันเป็นดินเหนียว ดินบ่มีสารอาหาร อาศัยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอก ข้าวโพดก็ฮอดบ่ขึ้น บัดสะระแหน่ลาวผัดว่างามเด้ วันอาทิตย์ลาวก็เก็บไปขายตลาด อย่างละกำสองกำ มื้อนี้ก็บ่แดด มืดฝนอยู่เบิดมื้อ เขาแม่น้องเหมยไปดำนาอยู่ฝั่งนั่นเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี